โหล ว่า เป็นไรนะ
เรากลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับอยู่กับทีมงานโชคลัดดาครับ ที่บ่อดินมหาโหดแห่งนี้ครับ หลายคันออกมาก็จมหลายคันออกมาก็ติดนะครับ ซึ่งคลิปล่าสุดที่เรารับชมไปเมื่อ ที่ผ่านมานะครับก็คือเจ้า ม้าขาวนะครับโดยสาวนุ่นเนี่ย game over ไปรอบหนึ่ง คลิปนี้กลับมารับชมกันต่อนะครับต้องขออภัยจริงๆครับในคลิปที่แล้ว มือถือนั้น ร้อนจัดครับตัดไป อัตโนมัติ ไม่ได้ลำลาพี่น้องเลยนะครับต้องขออภัยจริงๆครับ ซึ่งตอนนี้ม้าขาวก็ไปแล้ว รถไมคโครนี้กลับมาควัน ควันดำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ หลังจากขุดไปประมาณ ห้าหกเที่ยวครับ เริ่มที่จะเห็นควันแล้ว ยังยังยัง
ยังยังกำลัง
<laughs>
ตายเอง
ควันดำอีกแล้วควันดำอีกแล้ว เสียหกครับ ขึ้นไปเข้าเวรแทนเสียหมู ลงมาพักอยู่ด้านนี้ครับกับเจ๊เหยิน
ใส่แมสใส่แมส
ใส่แมส ใส่
เดินข้างก็เดินใส่หน้าผาก
มันกันอะไรได้บ้างเนี่ย
ใส่แมสกันความร้อน
กันหน้าผากแตก
กันเอาปากแตกก็ได้
อ่า กัน
มีคนมีคนมาพูดเสียบเสียบอย
ครับ
กันสากกระเบือเมียได้บ่
กันในเบิดแหละว่าสามเมียเตะเส้นบาทเดียวนั่นแหละ
โอ้ คักแท้เนาะเสียหมูหมู่บ้านแม่นจังสี่บ่
บอ
ตัวอะไรไม่ถึงแล้ว
บอกว่าเอากันเอาเฮ้ย
หมู่บ้านบ่แม่นจังสี่นะหมู่บ้านนี่
ว่านเกือบหายแล้ว
ไอก็ว่าได้
เนาะ ย่างเหยียบงาไม้ซื้อกันบ่ได้
ย่างก็น้ำก้นไหม
บอกกับแม่นได้ว่างดอกไม้จันทร์
เราใส่ใส่ซ่อมมาแล้ววะ
ไปชอบสเปคนี่ยัง
เกือบชะตาขาดมาดิ อ้าวจวด ควันดำควันดำควันดำแล้วครับเอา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  โอ้ <laughs> เอาดันตูดดันตูดเอาเอาควันดำแล้วครับควันดำแล้วครับ ควันดำควันดำ ควันดำแล้วควันดำแล้วทั้งคู่เลยควันดำทั้งคู่ควันดำทั้งคู่ครับโอ้ย เอาเอา มาแล้วมาแล้ว เอาเอาไป ไปเลยป๋าไปเลยป๋าจวด ไปแล้วครับโอ้โห กว่าจะรอด วันดำปีกันเลยทีเดียว เอาเสียหกเดินขึ้นมา โอ้ควันควันควัน โอ้โอ้โอ้ จอดครับ ร้อนบ่ ก็ต้องจอดอีกแล้วครับ ขุดได้ไม่ถึงสิบเที่ยวครับ จอดแล้ว จอดกันแล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนี่เขาทำอะไรกัน อะไรนะเสียบอย
ตัดปัดแอร์เนี่ยมดเป็นดินหรอ
<laughs> ได้ได้
ไอเที่ยวเดียวนะ
ได้เดียวเดียว เดินบนแล้วครับ อ่า ไปแล้วครับเสียบอย ควันดำปีเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้อย่างที่เห็นแล้วครับ รอหมอมา วินิจฉัยโรคอีกแล้วไปแล้วครับเสี่ยบอยครับ ถอยยาวไปเข้าร่ม ไปดูฝั่งสาวๆสิ
มีหนังยางบอ
นี่เขาจะถามเรื่อง ตา
ยัง
จะถามโอ้จะถามหา
ฮัลโหลค่ะ
ถามหาหนังยาง แค่โทรเสียแล้วเหรอ
เป็นยังล่ะ
จะตีควนบึมบึมว่าจะเป็น
แมน
เป็นที่เกาอีก
ร้อนอีกแล้วเหมือนเดิม
เป็นน้ำเมีย
ตะพลอดแต่ได้
เป็นน้ำเครื่องนี่แหละ
ดีอยู่เด็กคนละเถี่ยวอยู่ว่าหันนี้
ตาลิจุ
เครื่องร้อนนี่แหละ
ได้มือละสอง
ไอ้นี่เป็นไรเนี่ย พี่ราบขาวเป็นยัง
จากที่หลาบขาว
นุ่นพี่ราบขาวเป็นยังนุ่น
มันอ่อน
ไอตัวเสียบบุหรี่แม่มันหลุดแล้วแอร์มันก็ตัด
หลุดยังไง
ไอตัวเสียบบุหรี่น่ะมันมันหลุดหนูจะเสียบหนูจะชาร์จแบตได้ว่าเออทำไมมันหลุดวะหนูก็ดันเข้าไปปุ๊บมันก็ตัดเลย
หลุดเข้าไปนะ อ๋อทุกอย่างก็หายหมด
แอร์มันตัด แอร์มันตัด ตัด
อ๋อ เนาะ
มันรู้ว่าช่างมาเลยมันช็อต
สาวนุ่นนะครับจะจุดบุหรี่สูบซะหน่อยครับ
เฮ้ย
ใช่ไหม อ๋อจะชาร์จแบต
แม่ ที่จุดบุหรี่
จะชาร์จแบตที่ที่อ่าจุดบุหรี่นะครับ พอดันหัวชาร์จเข้าไป
ผมแนะนำครับ ถ้าเป็นรถอย่างเงี้ย ใช้อินเวอร์เตอร์ดีกว่า จริงอันนี้คือคือแนะนำเลยนะ
จะ จะเป็นระบบ safety
ก็เหมือนที่พี่ชาร์จแบตเมื่อกี้อ่ะ
สำหรับ สำหรับเราด้วยเนาะ อืม
ใช่ ยี่สิบสี่โวลต์เลยพันกว่าบาทเองพัน
ตอนนี้เจอแล้วบอกพี่ เจอตัวหรือยัง
เจอแล้วแต่ว่ายัง
แล้วแล้วแอร์กลับมาหรือยัง
ยังไม่กลับมามันยังหากันอยู่
อ๋อสงสัยแอร์ไปเที่ยวแล้วนี่ ไปเที่ยวไหนเนาะแอร์อ้าวสู้ๆครับ ทั้งช่างแล้วก็ ผู้ช่วยช่างนะครับ ฝั่งนู้น บินตรงมาจากอำเภอประคำเสียอะไรนะ
เออ
ฮะ
ฮะ
เสียอะไรนะฝั่งนู้น
เสียขาด เสียขาดเสียขาด
ห่วยว่าเสียขาดเนาะวันนี้เนาะ เสียขาดจ้องป้องแจงแป้ง ประกอบครับ ทำให้แอร์กลับมา ช่างเอี้ยวสู้สู้ช่างเอี้ยวสู้สู้ เชียร์ดิเจ๊จ๋า ช่างเอี้ยวสู้สู้ เอาเชียร์นี่
บ่มีแฮงเสีย
เนี่ยห่วยเป็นสัตว์แบบนี้ ไม่ใช่วุ้นเส้น เดี๋ยวล่ะ ว่ารถเขาหม
มันก็ปวดหัวอยู่
เอา เป็นหยัง
ก็บอกว่าปวดหัวจะโดนเหรอตัวมันยางพายไปขีดตายอยู่หันตัว
เนี่ยคิดอีกบัดนี้
เว้าเรื่องรถก็เว้าแล้วมันก็ยางไปเสยมันบ่ได้มาใส่ใจอีหยัง
เรื่องรถนี่หยัง
ก็บอกว่ารถนี่แหละมันตากแดด
อ๋อนี่แหละเขาที่มายับนี่ละ
แล้วมันสิมาบอกเฮ็ดหยังสั่น
เจ๊จ๋า ข่อยถึกดา
หืม ไปหนัง
ฮะ
ตึกดา
บ่หู จมไม่ค่อยว่าหันนี้เอารถเอาลมก่อนครับ
คอยตากแดดอยู่หั่นล่ะ
โดนแล้วครับ